ค่ะงานวิจัยนี้มีเป้าหมายในการสร้างเทคโนโลยีใหม่ ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งเพื่อสร้างนวัตกรรมต้นแบบ โดยจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่เนี่ยสู่เกษตรกรผู้เลี้ยงผึ้งโดยเฉพาะในภาคเหนือตอนบนของไทย ซึ่งมีการเลี้ยงผึ้งเป็นอย่างมาก แล้วก็จะเป็นต้นแบบเพื่อเกษตรกรในภาคอื่นๆของไทยนะคะ โดยที่เรามุ่งเน้นที่จะให้เกษตรกรเนี่ย มีการ เลี้ยงผึ้งให้มีสุขภาพดี ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเพื่อให้เกษตรกรทราบถึงวิธีการเลี้ยงผึ้งที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลของโลกนะคะแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงเพื่อส่งออกในอนาคตค่ะ เราก็เลยออกแบบเครื่องเก็บพิษผึ้งที่เกษตรกรสามารถใช้สมาร์ทโฟนในการควบคุมในการเก็บพิษผึ้งได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเก็บพิษผึ้งนี้ต้องเป็นพิษผึ้ง จากผึ้งพันธุ์ที่เกษตรกรเลี้ยง แต่ถ้าต้องการที่จะได้พิษผึ้งจากผึ้งไทยที่เป็นผึ้งป่า เราได้ออกแบบเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเลียนแบบ พิษผึ้งในผึ้งป่า แล้วสามารถสังเคราะห์ได้ในห้องปฏิบัติการ ซึ่งมีคุณสมบัติที่เทียบเท่ากับพิษผึ้งในธรรมชาติ
จากการศึกษาวิจัยของทีมวิจัยของเรานะคะ เราก็พบว่าพิษผึ้งจากผึ้งในประเทศไทยสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งผิวหนังได้ดี โดยฤทธิ์ของค่าการยับยั้งจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อความเข้มข้นเพิ่มขึ้น ซึ่งพิษผึ้งเหล่านี้เมื่อไปทดสอบกับเซลล์มะเร็งจะทำให้เซลล์มะเร็งมีการตายแบบอะพอพโทซิส ซึ่งจะทำให้ DNA เนี่ยมีการแตกหักและนิวเคลียสมีการหดตัวนะคะ ดังนั้นเราจึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ครีมที่มีส่วนผสมของโปรตีนจากพิษผึ้งเพื่อใช้สำหรับเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับทาภายนอกต่อไปค่ะ
ค่ะและเมื่อเราได้สารสกัดสังเคราะห์จากห้องปฏิบัติการ เราได้มาผลิตเวชสำอางตัวใหม่เพื่อสร้างอุตสาหกรรมใหม่ในประเทศ โดยที่เวชสำอางตัวใหม่ของเราเนี่ยมีฤทธิ์ในการที่จะฆ่าแบคทีเรียที่ก่อโรคบนผิวหนัง แล้วก็สามารถสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหนัง พร้อมกับเรามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถช่วยบำรุงผิวได้ด้วย และเราได้นำผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ของเราไปประกวดที่งาน International Exhibition of Inventions ณ กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วเราก็โชคดีพร้อมกับนวัตกรรมที่มีคุณภาพของเรา เราได้รับรางวัล นวัตกรรมดีเด่นในสาขาเกษตรนะคะ คือรางวัลเหรียญทองเกียรติยศ แล้วก็รางวัลพิเศษจากประเทศมาเลเซียค่ะ ในงานวิจัยนี้จึงเป็นการส่งเสริมการเทคโนโลยีใหม่ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้ง โดยที่เกษตรกรสามารถจะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ในอุตสาหกรรมการเลี้ยงผึ้งเพื่อยกระดับมาตรฐานสู่สากล และเป็นการส่งเสริมนวัตกรรมด้านสุขภาพที่ผนวกองค์ความรู้ใหม่ และทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเข้าไว้ด้วยกันค่ะ